วันนั้นผมเรียกแท็กซี่ดึกหน่อย พอดีมีโอด่วนมาให้ทำ เพิ่งเลิกงาน ไม่ทำก็ไม่ได้ เจ๊ผู้จัดการกำลังวัยทอง ขัดใจแกไม่ได้เชียวบอกเลย พอได้รถผมขึ้นไปก็กะนั่งเงียบๆ ไม่ได้อยากคุยอะไรนักเหนื่อยมาก แค่หวังจะกลับห้องไปนอน คนขับเป็นลุงอายุราวๆห้าสิบกว่าๆ ผมมารู้ชื่อภายหลังว่า ชื่อทงทวย ลุงแกขับรถดีมากขับนุ่มๆ จนรู้สึกนั่งสบาย พอผมนั่งนิ่งไปสักพัก แกก็คงจะเห็นบรรยากาศมันเงียบ เลยชวนคุยนู่นนี่นั่น แล้วก็หันมาถามว่า เพิ่งเลิกงานเหรอหนุ่ม แกชวนคุยนั่นนี่ตามประสา คุยไปคุยมาสักพักใหญ่ๆ แกก็นิ่งไปนิดหนึ่ง แล้วจู่ๆก็พูดขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แกบอกว่า มีเรื่องจะเล่า เป็นประสบการณ์เจอแหม่มฝรั่ง สาวสวยคนหนึ่ง ยืนรอแท็กซี่อยู่คนเดียวกลางดึก โดยลำพัง ผมหันไปมองแกนิดหนึ่ง ยังไม่ทันถามอะไร แกก็พูดต่อเหมือนตั้งใจจะเล่าอยู่แล้ว ว่าเมื่อปีที่แล้ว ช่วงหน้าหนาว กรุงเทพยังพอมีลมเย็นๆอยู่บ้าง ลุงขับแท็กซี่อยู่แถวสุขุมวิทตอนค่ำๆ แล้วก็เจอแหม่มฝรั่งคนหนึ่ง ยืนรอแท็กซี่อยู่คนเดียว โดดเดี่ยว ตรงหน้าโรงแรมเล็กๆ หน้าตาซื่อๆสะดุดตาแต่แรกเห็น เหมือนมีเรื่องครุ่นคิดอะไรบางอย่าง แต่แน่ๆ โคตรน่ารักเลย ขาว ตัวสูง ผมทอง ผิวเหมือนข้าวเจ้าต้มใส่น้ำมะพร้าว นวลนวลหอมหอมน่าจับดื่มยกซด เธอใส่สายเดี่ยวกับกางเกงขาสั้น รองเท้าผ้าใบ แหม่มนั่นชื่อแอนนา สำเนียงอังกฤษฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่ก็พอเดาได้ว่า เธอหลงทางหาแท็กซี่กลับโรงแรมอีกที่ไม่ถูก เลยขอให้ลุงขับพาไป ลุงก็โอเคบอกขำๆไปว่า นั่งมาหือเดี๋ยวพี่พาไปเอง ไม่คิดแพงมีกดมิเตอร์ก่อนให้ด้วย แอนนานั่งเบาะหลังมือกอดกระเป๋าแน่น ดูเหมือนยังกล้ากล้ากลัวกลัว คงจะต่างถิ่นและอยู่ลำพัง แต่ก็พยายามยิ้มให้ลุง พอถึงแยกไฟแดงลุงก็ชวนคุยนิดๆ แบบบ้านบ้านปูปูปลาปลา มากับใครครับ ทำไมถึงมาอยู่คนเดียว แอนนาบอกว่าเพื่อนที่มาด้วยกันเมาอยู่ที่บาร์ เกิดเรื่องทะเลาะกันกับเพื่อน เธอก็เลยออกมาเดินเล่นสงบสติอารมณ์ แต่สุดท้าย ก็หลง จำซอยกลับไปที่บาร์ไม่ได้ โธ่เอ๋ย ฟังแล้วก็น่าสงสาร แต่ลุงก็แอบคิดในใจว่า หรือคืนนี้จะเป็นคืนโชคดีของลุง ที่ได้ลูกค้าชาวต่างชาติ ลุงขับรถไปเรื่อยๆ แล้วจู่ๆแอนนาบอกว่า ยังไม่อยากกลับโรงแรมละ อยากหาอะไรกินก่อน บอกให้ลุงหาร้านอาหารให้ หลังจากขับรถพาเธอวนไปเรื่อย จนเจอร้านอยู่ตรงหัวมุมซอยละซาน ไฟร้านมันเหลืองนวล คนไม่เยอะมาก มีโต๊ะว่างอยู่พอดี เราเลยจอดรถแล้วเดินลงพร้อมกัน เป็นร้านข้าวต้มเล็กๆข้างทาง ร้านไฟสลัวสลัวโต๊ะเก่าๆ แต่มีบรรยากาศอบอุ่น พานั่งโต๊ะไม้เก่าๆ มีไฟส้มๆหลอดเดียว บรรยากาศลูกทุ่ง แต่เธอดูชอบมาก แอนนา นั่งลงแล้วสั่งอะไรมั่วๆ ลุงเลยช่วยแปลให้ สุดท้ายกลายเป็นเมนู ข้าวต้มหมู ไข่เค็ม ต้มยำโป๊แตก แล้วก็ผัดผักบุ้ง ลุงก็มองหน้าแอนนาขณะกิน เธอใช้ช้อนตักข้าวต้มขึ้นแบบระวังระวัง เหมือนยังไม่ชิน ด้วยหน้าตาที่น่ารักดูเพลินตาไปหมด ลุงเลยพูดขึ้นเบาๆว่า ไม่ต้องรีบกินไปเรื่อยๆ เธอยิ้มตอบ ดวงตาเธอเป็นประกาย แบบคนที่หลงทางมาเจอแสงไฟพอดี แอนนาหัวเราะง่ายมาก กินเผ็ดไม่ได้ แต่งานต้มยำโป๊แตกนี่ เธอซดจนปากแดง ลุงดูแล้วยิ้มเพลินตามเธอ สงสัยจะชอบมาก เหมือนฝรั่งมาจากหนังเลยนะ หนู ลุงหันมองมาทางผมทางกระจกหลัง พูดจ้อไม่หยุด ผมก็ต้องทำหน้ายิ้มรับฟัง เรื่องที่ลุงทงทวยเล่ามา เพื่อรักษามารยาท ลุงทงทวยเล่าต่ออีก พอกินเสร็จแอนนาบอกว่า ไม่อยากกลับโรงแรม เธอถามลุงว่า
Can I go with you? I don't feel safe alone.
แปลเป็นไทย ฉันไปกับคุณได้ไหม ฉันไม่รู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่คนเดียว ลุงได้ยินแทบช็อกเลย ใจเต้นตุบๆ คนเพิ่งเจอหน้ากันยังไม่ถึงชั่วโมง ไว้ใจลุงซะแล้ว แต่ลุงก็พยายามนิ่งๆ พยักหน้ารับ ตอบกลับไปว่า ไปดิ ถ้าคิดว่าไว้ใจลุงได้นะ ตอนนั้นลุงยังนึกอะไรไม่ออก เลยคิดว่าจะกลับไปตั้งหลักที่ห้องเช่าของลุงก่อน ลุงก็อยู่ได้ตามอัตภาพแหละ ชายโสด และมันก็อยู่ใกล้ซอยละซานนี้ด้วย จึงพาเธอไปถึงห้องเช่า พอลุงไขประตูเปิดเข้าห้อง ไม้เก่าที่เริ่มเปื่อยตรงขอบล่าง เปิดเข้าไปในห้องเช่าเล็กๆ ขนาดแค่พอวางเตียงเดี่ยว กับโต๊ะเก้าอี้พลาสติกหนึ่งตัว แสงจากไฟเพดานสีเหลืองหม่น ส่องกระทบฝุ่นที่ลอยวนในอากาศ มันไม่ใช่ห้องที่หรูหรือสะอาดเรียบ เหมือนในโรงแรม แต่มันมีความเป็นจริงอยู่เต็มห้อง แอนนาเดินเข้ามาช้าๆ เหมือนกำลังเดินสำรวจในพิพิธภัณฑ์ อะไรสักอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ฝ้าเพดานมีคราบน้ำซึมเป็นดวง พัดลมเพดานหมุนเอื่อยๆส่งเสียงเอียดเอียด ตรงมุมห้องมีถังน้ำกับกะละมังพลาสติก วางไว้ข้างกัน เหมือนตั้งใจบอกว่า ห้องนี้ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ไม่มีอ่าง ไม่มีอะไรไฮเทค แอนนาเดินไปดูเตียงเก่าๆ ที่ปูด้วยผ้าปูสีซีด ขอบหลุดนิดๆตรงมุม แล้วหันมายิ้มให้
So this is real Thai life?
นี่แหละคือชีวิตคนไทยแท้ๆ เสียงเธอพูดแบบหยอกๆ แต่แววตา เหมือนกำลังอินกับสิ่งที่เห็น ลุงได้ยินก็หัวเราะหึ่ๆ ก่อนตอบกลับไปอย่างไม่เขิน ของจริงเลยแหละ ห้องเช่าเดือนละ สองพันห้าร้อย ไม่มีแอร์มีแต่พัดลมเสียงเอียดเอียดให้ฟังแทนดนตรี แอนนาหัวเราะเบาๆ เดินไปเปิดหน้าต่างให้ลมผ่านเข้ามาหน่อย ม่านสีขาวราคาถูกปลิวเบาๆ เธอสูดลมหายใจลึก เหมือนจะเก็บกลิ่นอากาศของชีวิตจริงเอาไว้ เธอมองไปรอบๆอย่างเงียบๆสักพัก ก่อนจะหันมาถาม
You live here alone?
คุณอาศัยอยู่ที่นี่ คนเดียว ลุงพยักหน้าแล้วตอบไปตรงๆไม่อ้อมค้อม อยู่คนเดียว แต่บางคืนมันก็เหงาและเดียวดาย เธอไม่ได้พูดอะไรต่อ แค่ส่งยิ้มเศร้าๆแบบเข้าใจ แววตาเธอมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป จากนักท่องเที่ยวที่หลงมาเจอห้องเช่าเก่าๆ กลายเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังเห็นหัวใจของผู้ชายคนหนึ่ง บรรยากาศในห้อง มันนิ่ง แต่มันไม่ว่างเปล่า มีลม มีเสียงพัดลม มีความเงียบ มีแสงไฟสีเหลืองนวล สะท้อนเงาสองคนบนผนัง และมีอะไรบางอย่าง ที่กำลังเกิดขึ้นช้าๆ เหมือนเครื่องยนต์ที่เริ่มติดเครื่อง หลังอุ่นมานาน แอนนามานั่งที่เตียงนอน หัวเราะเบาๆ สบตาลุง แล้วก็บอกว่า ร้อนจัง แล้วแอนนาก็ถอดแจ็คเก็ตตัวนอกออก พาดไว้ที่ตรงขอบเตียง เหลือแค่ใส่เสื้อสายเดี่ยวตัวบางๆ โนบรา ตามสไตล์สาวยุโรป แล้วยิ้ม มองมาทางลุง พอถึงจุดหนึ่ง ลุงก็เลยเอ่ยถามตรงๆไปว่า you okay นะ มาอยู่กับผู้ชายแปลกหน้าแบบนี้
Asterisk.
เธอกลับตอบว่า
You are kind. I feel okay. And maybe I need someone. Asterisk.
คุณเป็นคนใจดี ฉันรู้สึกสบายดี และบางที ฉันอาจต้องการ ใครสักคน ลุงจึงนั่งลงข้างแอนนา เตียงมันยุบตัวลง ตามน้ำหนักตัวของคนสองคน เบียดใกล้กัน จนไหล่ชนไหล่ ไม่มีคำพูด ไม่มีแผนล่วงหน้า มีแค่ลมหายใจสองคน ที่เริ่มเข้าจังหวะกัน แบบเงียบๆ แอนนาเอนตัวลงบนหมอน หัวเธอหันมาทางลุง ผมเธอกระจายเต็มปลอกหมอนเก่าๆ แสงไฟหลอดเดียวในห้องทำให้ผิวเธอดูอุ่นกว่าความจริง ลุงนั่งมองเธอสักพัก แล้วค่อยๆเอนตัวลงข้างๆ กัน ไม่มีใครแตะใคร แต่ความใกล้กันมันเหมือนคลื่นแม่เหล็ก ที่ดึงทุกอย่างให้ขยับเข้าหากัน มีแค่ลมหายใจ ที่ถี่ขึ้นเรื่อยๆ เสียงหายใจเธอเริ่มชัดขึ้น เหมือนเสียงลมผ่านใต้ท้องรถบนทางด่วน มือแอนนากำเสื้อลุงที่หน้าอกแน่น ลุงเองก็ไม่ต่างกัน แค่โดนลูบแผ่นหลังเบาๆ ก็เหมือนโดนเร่งรอบเครื่อง ทุกอย่างยังไม่ได้ถอด ยังเป็นแค่ท่าจอดนิ่งที่ร้อนข้างใน แต่สัมผัสมันซัดกัน เหมือนรถค่อยๆลื่นลงเนิน แอนนาซบหน้ากับไหล่ลุง สูดกลิ่นผิวที่ผสมเหงื่อ หัวใจลุงเต้นดังในหู เหมือนเสียงเบรกที่กลั้นไว้กลางทาง แอนนากระซิบเสียงแหบ
Please don't rush. Asterisk.
โปรด อย่าเร่งรีบ ลุงพยักหน้า ตอบรับ พร้อมจูบหน้าผากเธอเบาๆ แอนนาก็ไม่ได้อยู่นิ่ง เธอใช้มือลูบแผงหน้ารถลุง แบบช้าๆ ละเมียดละไม เชิงสำรวจทุกซอกทุกมุม เหมือนวิศวกรเช็คเครื่องก่อนออกเดินทาง ให้สภาพอะไหล่สมบูรณ์ทุกจุด เสียงหายใจของแอนนา เหมือนเครื่องยนต์ที่เพิ่งอุ่นเครื่อง กำลังได้ที่ พร้อมจะเข้าเกียร์หนึ่ง ขับเคลื่อนไปข้างหน้า ลมหายใจร้อนๆ พ่นรดที่ซอกคอลุง เหมือนท่อไอเสียที่ยังไม่ดับเครื่อง มือลุงก็ค่อยๆเริ่มเลื่อนไปตามสรีระแอนนา เหมือนคนขับที่รู้เส้นทางจากประสบการณ์ ไม่ต้องเปิด จี พี เอส แต่ก็รู้เส้นทางข้างหน้า ว่าจะเลี้ยวขวาตรงไหน เข้าโค้งอย่างไร ถึงจะปลอดภัย และเร้าใจในเวลาเดียวกัน แอนนาแอนตัวสู้ตอบกลับ เหมือนช่วงเร่งแซงที่รถเริ่มไต่ขึ้นเนิน เสียงครางในลำคอของเธอ เหมือนเครื่องที่ถูกเร่งรอบ แบบไม่ต้องดูเข็มไมล์ แล้วพอถึงจุดหนึ่ง แอนนากระซิบว่า
Don't stop. Asterisk.
อย่าหยุด แต่ลุงเองก็เริ่มสั่น เหมือนคนขับที่เจอทางโค้งกระชั้นชิด เบรกไม่ได้แล้ว ต้องไปให้สุด ลุงรวบตัวแอนนาไว้แน่น เงยหน้าขึ้น สบตากับแอนนาแบบแนบแน่น แล้วค่อยๆเลื่อนตัวขึ้นไป แล้วลุงก็เสียบกุญแจอย่างพอดิบพอดี ไม่ต้องฝืน แอนนากระตุกนิดหน่อยตอนแรก เหมือนรถติดคลัตช์ แต่พอขยับได้ เข้าที่เข้าทาง เธอก็เริ่มเร่งจังหวะเอง เตียงไม้ลั่นเบาๆ เสียงเนื้อกระทบเนื้อ สลับกับเสียงหอบหายใจ เป็นไปตามทางธรรมชาติ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรุนแรง แต่ลึกสุดใจ พอให้รู้ว่า จังหวะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอขยับสะโพกสวนกลับ เสียงครางเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนอยู่ในห้องอัดเสียง เราสบตากันตลอด ไม่มีคำพูด แต่ในใจ ต่างคนต่างรู้ว่า จนในที่สุด ร่างเธอก็กระตุกแน่น เต็มรอบคาบู มือเธอกดหลังลุงไว้แนบแน่น ลุงเองก็ทนไม่ไหว ปลดปล่อยทุกอย่างเข้าไปแบบไม่มีกัก ร่างเราสองสั่นนิดๆ เหมือนรถที่เพิ่งเบรกหลังเร่งเต็มรอบ เบรกแตกแล้ว ทุกอย่างก็เงียบลง มีแค่เสียงพัดลม กับเสียงหัวใจที่ยังเต้นไม่ทันเบา แอนนายิ้ม พร้อมแนบหน้ากับอกลุง พอเครื่องยนต์ดับ เราแค่นอนนิ่งๆ เหมือนรถที่จอดพักในปั๊ม ไม่ได้ต้องการอะไร นอกจากการพักสายตา แต่ใจเรากลับยังเต้นแรง เหมือนพัดลมหม้อน้ำยังไม่หยุดหมุน และคนทั้งสอง ได้ถึงปลายทางกันเรียบร้อย ลุงทงทวยเล่าต่อ ไม่เคยเจอแอนนาอีกเลย หลังจากวันนั้น แต่ลุงเขาไม่เคยลืมเธอ มันไม่ใช่ความรักแบบละคร ไม่ได้โรแมนติกแบบหนังฝรั่ง แต่มันคือ ความผูกพันชั่วข้ามคืน ที่จริงแท้
True.
จนรู้สึกได้ แหม่มคนนั้น เหมือนคนที่ขึ้นมาบนรถของลุงเขาแค่ชั่วคราว แล้วลงไป พร้อมอะไรบางอย่างที่ทิ้งไว้ในใจ เพราะบางครั้ง ความรักมันไม่ต้องมีอนาคต ไม่ต้องมีคำสัญญา แค่มีช่วงเวลา ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรายังเป็นมนุษย์ ที่โหยหา และอยากถูกกอด แค่นั้นก็พอแล้ว สัจธรรม นำชีวิต ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของ ลุงทงทวยคนขับแท็กซี่ กับแหม่มสาวแอนนา นะครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจ และติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้า ยังมีอีกเพียบ